นี่มันฮิวมันฮิว ไม่ทันไม่ทัน เช็คสองมุมว่ะ
นั่นนะ ว้า
Player standing.
อ๋อมัน
ฮ่าฮ่า
ยิงโดนกูอยู่นะเดินผ่าน
เฮ้ยเดี๋ยวรอให้ตีเอามีดแทงมัน เอ้ย
เอาใครยิง
เอามัน
One enemy
เฮ้ยเอามันเอามันเฮ้ยกูขอมีดกูขอมีดไอ้
เอ้ยพวก
หลังใส่ เออ
เฮ้ย
นี่ยิงแล้วกดกล้องอ่ะเป็นไง
ถ่ายรูปตัวเองไปหนึ่งทีถ่ายรูปตัวเองไปหนึ่งที
กดผิดเพื่อน
หลังมาม่อนหลังมา
ซ้าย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 
เอ้ยตาเอามัน ตาเอามันเอ้ยเล่ามัน
ข้างหน้าข้างหน้ากระลาดคิวจอยคิวจอยช่วยหน่อยข้างหน้ากระลาด
One enemy remaining.
โอเคโอเคกำลังไปกำลังไป
จอยเร็ว
เออ
จอย
ไอ้เหี้ย
สวยมากคุณจอย
จอย
ฟุกร้านกูไอ้เหี้ยคิวจอย
Left.
ไม่เห็นกูนี่
คิวจอย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มันลูกซองไงมันยิงไกลไม่ได้
นี่ต้องยิงอย่างนี้ต้องยิงอย่างนี้
เฮ้ย ต้องอย่างงี้ต้องอย่างงี้ต้องเล่นอย่างงี้ต้องเล่นอย่าง
อย่างนี้อย่างนี้
นักล่า
งี้
ไปไหนแล้ววะ
แวมไพร์
เฮ้ยเอลิงแน่นอนเฮ้ยข้างล่าง อีกตัวฟุก
เฮ้ยออฟออฟออฟ
ออฟออฟตัว
ไอตัวออฟออฟออฟ
ตัวนี้ออฟ
ท้ายออฟ
ออฟออฟ ป้อมยิงตายป้อมยิงตาย
ห้ามมาในหน้า ซ้ายในซ้าย มันไม่เห็นฟุกฟุกมันไม่เห็นมึง ยังไม่เห็นฟุกยังไม่เห็น
เฮ้ยเฮ้ย
เสียบนี่
ดีวะ
ไอ้เหี้ยกล้องกล้องด้วยกันไอ้เหี้ย ของกูเลย
โลโอ้โหเอ
Out of charges.
นี่บูชายันตัวเองไว้ที
อืมตายหมด
ขวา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 ใครวะน่ะ
ของกูของกู
ขวา
เอ้ย
ของกู